สวัสดีครับผม ไปพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ธุระหลาย เพิ่งกลับมาจากบ้านสวนครับ ก็ตามที่ได้คุยกันไว้พี่น้องเพิ่งหาเวลาว่างได้ครับผม ก็มื้อนี้ก็สิไปซื้อพันธุ์หนูพี่น้องครับผม พันธุ์หนู เอ่อที่มาปล่อย เอ่อหลังจากที่ได้ประมูลตอกไปเนาะ เป็นตอกไตติว ก็วันนี้สิเอาเงิน ไปซื้อพันธุ์หนูไปปล่อย กับ สู่ธรรมชาติกับสู่ท้องนาเนี่ย ก็สิพา เก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศ อ่า การ ไปปล่อยหนู หนูนา ที่เฮาล่ากันมา <coughs> โอ้เป็นระยะเวลาก็ถือว่านานอยู่พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ ปล่อยเขากลับไปคืนสู่ธรรมชาติ กันจักหน่อยนึง ถึงจะบ่หลายแต่ก็เป็นจุดเล็กๆที่ผมตั้งใจสิเฮ็ด ก็ ขอบคุณนาพันบูไปนาไพบูลย์นำ แล้วก็ขอบคุณนานาทุกคนที่เขามาร่วมสนุกกันในในการประมูลตอกไตติว เอ่อ ไอ เป็นตอกของผมเองเนาะ ก็เป็นตอกเอ่อคู่กายของผมเอง ไป พาชมบรรยากาศกันครับผม โอ้ยได้มาแล้วพี่น้อง เสียดาย เอ่อ ได้มาทั้งเบิด เอ่อ เก้ากิโล ก็ เขาแถมให้นำพี่น้องเขาแถมให้นำ ที่แรกกะว่ามันคงได้ประมาณสักหกกิโล ก็รวมๆเกือบเกือบ ยี่สิบกว่าตัว นี่เอ้ยไม่ยี่สิบสิเกินสิ เพราะมันเกือบเกือบสามสิบอะแต่ผมไม่แน่ใจนะเท่าที่ที่นั่นนะแต่อืมน่าเสียดาย เอ่อเจ้าของฟาร์มเขาบ่ให้ถ่ายคลิป เออเขาบ่ให้ถ่ายคลิป เอ้าบ่ถ่ายก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเขาก็ไปถ่ายกันอยู่หมายก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาไปถ่ายกันอยู่หมายก็ได้ บ่ถ่ายก็บ่เป็นหยัง ได้มาแล้วได้ตัวผู้มาเยอะเลย ตัวผู้ก็ตัวเมีย ก็ประมาณอย่างละ ตัวผู้ก็สิน้อย น้อยกว่าตัวเมียตัวเมียอยู่ประมาณสักสิบกว่าตัวนี่แหละ อยู่ในถุงเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไป ทำการปล่อย ฟีบนี่พี่น้องอยู่ในนี่ครับ นี่ตรงนี้ เนี่ยมันกัดกันอยู่แต่หนูเลี้ยงเขาบอกว่าแกแกบอกว่า คอกคอกเดียวกัน คอกเดียวกันบ่สะใด บ่กัดกันดอก ก็โอเค ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวก็มองทำเล่ไปแล้วละโอเค แหล่งอาหารนี่บ่ต้องสืบเยอะมีปลาผือมีหอยเชอรี่ เอ่อมีหญ้าคา มีหญ้าขน เอ่อมีหญ้าหวายมีอ้อย แล้วก็มีน้ำ ก็ถือว่า ครบสมบูรณ์อยู่ กับกับอ่าอาหารการกิน แต่ก็ แต่ก็ช่วงช่วงแรกก็คือสิ เอ่อต้องใส่เวลาเนาะพี่น้องเนาะเวลาปรับตัวของของหนูจากที่ว่าหนูเคยมีคนให้อาหารแต่ต้องมาหากินเองก็คงจะ นิดนึง ก็ พอได้อยู่ เฮ้ยมึงอย่า แหกคอกนะ โมเมนต์ <laughs> แหกคอกออกจากถุงปุ๋ยข่อย ว่ามันไรจับในรถเดี๋ยวโมเมนแนวเด้ ไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่หมายเลยครับไปมองมองที่สถานที่ที่เขาจะ เตรียมการที่จะปล่อยกัน เอ้ย ระยะทาง จากรถจอด บ่คงหยอกพี่น้อง ไกลขึ้นกัน ครับ ถามว่าความรู้สึกต้นนี้เป็นไงก็รู้สึก นะ เหมือนแบบ จะเรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจดอกมันบ่ได้ขนาดนั้นพี่น้อง แต่รู้สึกดี หนัก <laughs> รู้สึกดีที่ได้ปล่อยขึ้นกลับไปเนี่ยเพราะว่า ล่าเขามาเยอะ ล่าเขามาเยอะครับ โอ้ อะไร อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเปิดถุงอีกทีนึงครับ นี่พี่น้องครับ หนูทั้งเบิดครับ ที่ผมจะเอามาปล่อย โอ้ยมันขับกันโดนคือปัญหาก็คือว่าเขามาเราเจอรถคนครับจอดอยู่ตรงพูนตอนจริงปล่อยฟังพุ่นเนี่ย อืมก็เลยต้องขยับมานิดนึงครับเหตุให้เดินเดินทางไกลกว่าเก่า อืมเดี๋ยวมันจะขยับไปอีกนิดนึงเพื่อที่ให้มันไกลคนจักหน่อยนึงพี่น้อง เพราะว่า บ่ได้เลย แต่ก็ว่าแต่ก็ห้ามเขาบ่ได้ดอกว่าแต่ก็ อยากให้มัน ได้ออกแม่แพะลูกก่อน ค่อยจัง สิโดน ล่าเนาะ นี่ก็ถือว่าทำเลเหมาะสมอยู่ มีปลาหยาขนมี บกหอกบกหอยให้มันได้เล่มกัน ก็คงจะ เอาไปตรงไหนดีเนาะพี่น้อง ลงไปทางใต้มันจะนั่นวะ อืม มีน้ำสำเร็จข้างใต้เนี่ย เดี๋ยวมันจะตายซะก่อน เรื่องของเรื่องอ่ะขออย่าถอดรองเท้าเด้อ ลุยเลย ลงไป อือ โอ้ ถือว่าไม่ใช่ เรื่องดีแหละพี่น้องลุยลงมา ลุยเลย เดี๋ยวปล่อยกลางเดินนี่ครับ ให้มันเข้าเหือะนี่ อ่ะ อยู่ไก่เหือะนี่แหละ อ่ะพี่น้อง ทำการปล่อยเลยเนาะ อ่ะ อ่ะ ไปแล้วพี่น้อง ไปลูกไป ออกมา มันจะตายสักก่อน ไปแล้วพี่น้องสองตัว สามตัวสี่ตัวห้าตัวโอ้ย ตัว หกตัว โอ้ยเนาะ หกตัว โอ้ยข่อย อืม ไปลูกไป โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นภาพที่ท่ารุ่นข่อยถามแล้วว่าตายบ่ตาย ไปลูกไปไปไป ไปไปไป ไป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 หากินเด้อ ไปลูกไปไป ไปตัวไหนไปได้ไป ไปหากินลูกไป ไป ไปไปไป โอ้โหพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปลูกไปไป หากินพักกินยาพูนไปเลยพี่น้องไปพุ่นละ พุ่นละ ไป เข้าเมื่อยจักหน่อยค่อยไปก็ได้ ทั้งเบิดกะรวมๆสามสิบโตพี่น้อง อืมแต่บอกสามตัวนี่สิ สามตัวนี่ครับ ผมถามแกแล้วนี่ว่า ถามแกแล้วว่าจะ มันสิตายบ่ ตั้งใจเอามาปล่อยเราก็อยากให้มันได้รอดเบิด อ่ะแต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเฮาตั้งใจดี ตัวตัวนี้เศร้าเมื่อยอยู่ตัวนี้ เศร้าเมื่อยอยู่ไปลูกไปไป ไปลูกไปไป ไปไป ตัวนี้เศร้าเมื่อยอยู่ ตัวนี้เศร้าเมื่อยอยู่ คือสิเมื่อยทับกันมา สามตัวบ่รอดครับ สามตัวบ่รอด ตัวนี้รอดรู้ บ่รอดครับโอ้ สามตัวบ่รอด ไปกระจายกันไปแล้วครับ เขา ปลาหยุงปลาหยาไปหุ่นละ อยู่นี่นี่แหละ ไปลูกไปไป หาหมองอยู่เด้อ เหลือตัวนี้เศร้าหาบหาบอยู่นี่กับตัวนี้ ไม่สูง โอ้หายเลยเนาะมีหนูผูลายอยู่ครับ อ่ะ ก็สามตัวนี้ก็คือเก็บกลับนะพี่น้อง เก็บกลับไปเฮ็ด โอ้ห้องแล้วเว้ย สามตัวนี้เก็บกลับไปเฮ็ด กระจงกระจายอยู่พุ่น ทั้งพุ่นก็มี โอ้ พี่ก็มี ไปลูกเดี๋ยวก็ชินลูกไป ไป เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน ไป หายไปเลย เอ้ย โอ้โหหายเถอะวะ เอา หายเป็นหมกทุ่นไปใหญ่ๆเด้ออีกตัวหนึ่ง หมุนอยู่นี่ แล้วก็คือสิหาหูอยู่กันนะ ยังเหลือตัวหนึ่งเสาหาบหาบอยู่ตัวนี้ขนาดสิรอดอยู่พี่น้อง ไปแล้วพุ่นอ่ะตัวพุ่นอยู่พุ่นอ่ะ วิธีเขาป้าพื้นตรงนี้นะครับ ป้าพื้นตรงนี้ เขาไม่มุดหญ้าด้วย ก็ โอ้ย เมื่อย ยางมาเจอคนอีกเรื่องของเรื่อง ยางมาเจอคนอีก คนเขาก็ ก็เรียกว่ายังไง ไอ้ คือสิมาหากินดักปลาหรือยังเนี่ย โอ้ โอ้ไว้ใจเป็นได แล้วก็ หามกันบ่ได้เนาะของหากินเพราะว่าเฮา ตั้งใจมาปล่อยละจังใดก็ ถ้าปล่อยแล้วก็คือเป็นของธรรมชาติแล้วล่ะผู้ใดที่มาหาก็ คือสิได้แต่ก็ภาวนาให้มันได้ ออกแม่แพร่ลูกก่อน ปล่อยจังสิ มีคนมาล่ามัน ไปมาห้องไหนวะนี่วะงงเว้ย ห้องนี้บ่ อุ๊ สรุปแล้ว เหลืออยู่สามตัว บลอด มันทับกันหลาย ทับกันหลาย จะที่สิได้เอากลับไปเฮ็ด เฮ้ยเสียดายแทนที่ว่ามันสิได้รอด เบิด นี่ เอ้า เป็นไปแล้วเนาะ <coughs> ไปแล้วครับผมก็ คลิปนี้ก็ พามาปล่อยหนูพี่น้อง คือ ถือว่าตั้งใจแล้ว ก็เฮ็ดให้มันสำเร็จหามือหาเว้นอยู่ครับ เพราะว่า ช่วงนี้ รู้สึกว่า งานนอกงานในเยอะเหลือเกิน ตีนกับเปื้อนเด้ ลุยไปปล่อยในน้ำ หาหมองล่างขาก่อนก็ ขอบคุณ นานา เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เขามา ร่วมสนุกในการ เอ่อ ประมูลต่อ กิจกรรม ในครั้งนี้ ถ้าครั้งหน้ารู้สึกว่า ผม มีกิจกรรมดีๆกับ ที่ พา มาเฮ็ดหยัง แบบนี้อีก ก็ ถือว่าเป็นกิจกรรม เอ่อ ที่มันแบบเชิงอนุรักษ์จักหน่อยหนึ่งเพราะว่า เขาก็ล่ามาเยอะแล้ว ปล่อยบ้างก็คงสิบ่เป็นหยัง ไป ฝากไว้ทำนี้ครับพอกันไหมคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปล่า แต่คงจะบ่มาล่าแถวๆนี้ คงจะปล่อยไว้สักระยะหนึ่ง ให้มันพ้นฤดูกาลนี้ไปก่อนเพราะว่าตรงนี้ที่ผมเดินอยู่ตรงนี้ ผมเกิดจากตรงนี้ คลิปผมสร้างจากตรงนี้เป็นคลิปแรกๆเลย ก็อยากจะปล่อยให้มัน กลับคืนให้เขาไปเนี่ย คิดถึงสมัยก่อนๆที่มันยังเฮ็ดคลิปง่ายๆสมัยทุกมื้อนี้เฮ็ดคลิปยากอีนี่พี่น้อง ยาก เพราะว่ามันเบิดมันดับเบิด ไป ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ